สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมช่างอูดิตโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับอ พออ่านไปแล้วก็รู้สึกเห็นใจนะครับ ในกลุ่มของ โดรนเพื่อการเกษตรนะครับ มีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งออกมาโพสต์ไว้ว่า ฝากถึงคนขายนะครับ บางคนบางท่านนะครับอย่าเอาแต่ขายแบบนี้นะครับ สงสารคนซื้อ นะครับในข้อมูลเนื้อหานั้นก็มีคนขายบางคนนะครับ เข้าไปขายโดรนให้กับผู้สูงวัยในหมู่บ้านหรือว่าแถวบ้านนะครับ แล้วก็ ตัวแกเองก็บินไม่ชำนาญนะครับ บินตกบ้าง บินสะดุ้งไปบินสะดุ้งมานะครับ เหมือนคนสำลักน้ำ แทนที่แกจะซื้อมาแล้วสร้างรายได้นะครับ กับโดนชาวบ้านปฏิเสธนะครับ แล้วก็โดนชาวบ้านด่าต่อหน้าทั้งลับหลังนะครับ ผมเองฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจนะครับ เพราะทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าเป็นคนสูงวัยเนี่ย เวลาใช้โดรนก็อาจมีปัญหานิดนึงเรื่องสายตาด้วยนะครับ และความชำนาญนะครับ พี่ผู้หญิงท่านนี้เองก็ได้กล่าวต่อไปว่านะครับ เห็นเคสนี้แล้วบอกตรงๆน่าสงสารนะครับ น้ำยาแกก็ผสมไม่เป็นนะครับ ก็เลยวอนไปทางคนขายนะครับ อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะครับ ขายได้แต่กรุณาสอนให้บินให้เป็นแบบมืออาชีพหน่อย เงินครึ่งล้านที่เขาลงทุนไป เขาก็ต้องการที่จะได้ทุนคืนไวๆนะครับ สอนมาแบบนี้ แล้วใครจะกล้าจ้างแก เห็นแล้วรู้สึกสงสารจริงๆ บอกตรงๆ ก็ผมเองก็สรุปใจความได้นะครับว่าเหมือนมีคนนะครับ คนขายนะครับ ไปขายให้กับคนอายุประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ไปบิน บินแล้วก็ คุณภาพในการบิน หรือแม้กระทั่งการบังคับโดรนเองก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ หลังจากที่โพสต์นี้นะครับได้โพสต์ออกไปนะครับในในกลุ่มนั้นก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับ ออกมาให้ความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับ เรามาดูความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกท่านแรกกันนะครับ ได้ออกมาให้ความคิดเห็นไว้ว่า อายุจะเจ็ดสิบนะครับ ก็ไม่น่าให้แกมาบินนะครับอย่างน้อยๆก็พาแกไปเทสไปทดสอบไปทดลองฝึกงานสักอาทิตย์ก่อน ขนาดผมอายุห้าสิบแรกๆจับก็ตื่นเต้น ขนาดจับลำประมาณสามลิตร เข้าใจเลยว่าเทคโนโลยีขั้นสูงนั้นเซ็นเซอร์เยอะจริงๆ ต้องคำนวณแปลงจากเฮกเตอร์เป็นกิโล การคำนวณน้ำยา การใช้สารเคมี การเก็บขอบแปลง ถ้าประกันหมดเหนื่อยเลยครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกท่านต่อไป ออกมาให้ความคิดเห็นเหมือนๆกันนะครับไว้ว่า ใช่เลยครับ ผมเองเห็นด้วย เพราะผมเจอกับตัวเองมาแล้ว มาสอนไม่ทันจะเข้าใจอะไรมาก รับตังค์แล้วก็กลับ ตอนโฆษณาบอกว่าจะสอนจนกว่าจะเป็น แถมยังหุงข้าวทำกับข้าวเลี้ยงอีกต่างหาก ผมต้องมาเปิด YouTube แล้วฝึกหัดเอาเอง และก็คอยเข้ามาศึกษาหาความรู้ในกลุ่ม ถามสูตรนักบินจากสมาชิกในกลุ่มเอา อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับ อาจจะเจอในลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้มากล่าวไว้ว่า ลุงแกใช้โดรนของดีใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ผมพร้อมไปช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกที่น่ารักนะครับ ช่วยๆกันนะครับ เพื่อนสมาชิกด้วยกันครับ สมาชิกท่านต่อไปนะครับ ก็ได้มากล่าวไว้ว่า ผมอายุ ห้าสิบแปด แล้ว เข้าใจเลยครับ บางทีเขี่ยจอยสติ๊กเล่นนะครับ มือก็ชา เดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงย น้ำลายไหลใส่จอ เจ้าของนามาดูก็เหมือนมายืนกดดันนะครับ ถามนี่นิดถามนี่หน่อยหน้าก็มืดนะครับ เหมือนจะเป็นลม ไหนจะทำงานคนเดียวอีก ขี้บน ผู้ช่วยทนไม่ไหวก็ไม่มีใครมาทำด้วยนะครับ อายุมากแล้วก็ลำบากนิดนึง ก็เป็นความคิดเห็นของสมาชิกท่านนี้นะครับ สมาชิกท่านต่อไปนะครับ ก็ได้มากล่าวความคิดเห็นไว้ว่านะครับ เรื่องนี้ต้องเจาะให้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเกิดจากอะไร ร้านไม่ดีหรือคนไม่ดี บางร้านสอนดีแต่คน ไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไขดัดแปลง ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ เพราะความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่าง หรือร้านไม่ดีไม่ดูแลใส่ใจลูกค้า ส่วนเรื่องอายุนั้น ต้องดูว่าหลงคำเชื่อของร้านหรือเปล่านะครับ หรือดื้อรั้นเพื่อจะเอาโดรน สมาชิกท่านนี้ก็กล่าวต่อไปว่าถ้าเขาอายุประมาณเท่านั้นนะครับ เขาขอนอนกอดเงินไว้ซื้อขนมให้ลูกหลานดีกว่านะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของแต่ละคนไปนะครับ ส่วนท่านสมาชิกท่านต่อไปก็ได้มาโอดโอยไว้นะครับ ว่าโอ้โหนะครับ อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว ออกโดรนมาบินรับจ้างผมละยอมเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆมากดให้กำลังใจหลายคนนะครับ ก็มีท่านสมาชิกท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ที่แตกต่างก็คือ ถ้าไม่ขายให้แกนะครับ ก็จะเป็นการปิดกั้นโอกาสของแกหรือเปล่านะครับ ถ้าแกบินได้ดีขึ้นมาก็มีคำชมนะครับ แต่พอแกบินไม่ดีขึ้นมาก็ทำไมมาด่าคนขายซะงั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอีกท่านหนึ่งนะครับ หลังจากพี่ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เจ้าของโพสต์ก็มาให้ความคิดเห็นต่อท้ายไว้นะครับ ว่าความคิดคนเราไม่เหมือนกัน ทางพี่คนนี้เองเขามองว่านะครับ อายุ เจ็ดสิบ แล้วก็มันไม่ใช่มั้งนะครับ ที่จะเอาสมองสายตานะครับ มาทำ อาชีพในสายเทคโนโลยี ความเสี่ยงหรือโอกาสตกนะครับ มีค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าความคิดเห็นไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของพี่เจ้าของโพสต์เขานะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ ก็ได้มากล่าวไว้นะครับว่ายายเองอายุ ห้าสิบ ต้นๆ ยังไม่กล้าซื้อเลยนะครับ เทคโนโลยีสมัยนี้มันเล่นยากมาก แล้วก็มีความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ กล่าวไว้อีกว่า แก้ผ้าเอาหน้ารอดจริงๆ ขอพิกัดหน่อยครับ เจ้าของกระทู้ก็ได้มาตอบไว้นะครับว่าชลบุรีค่ะ และก็มีพี่ๆสมาชิกอีกท่านนะครับ เข้ามาโพสต์ไว้ต่อท้ายนะครับว่าได้เงินแล้วก็ไป และก็มาถึงมุมมองความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ที่ออกมาด่าไว้ว่า สักแต่ขายอย่างเดียวไอ้พวกเห็นแก่ตัวนิสัยไม่ดีทำแบบนี้เดี๋ยวก็จบในอาชีพนี้แหละทำแบบไหนได้แบบนั้น ก็จบกันไปนะครับกับความคิดเห็นของเพื่อนๆสมาชิกที่ได้ออกมา กล่าว แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาไว้นะครับสำหรับคนที่ ขายโดรนให้กับคนอายุเยอะหรือว่าอายุมากแล้วนะครับ โดยที่ไม่พินิจพิจารณาให้ดีๆนะครับ สำหรับทีมอูดิตแล้วนะครับ ก็ให้มุมมองความคิดเห็นไว้แบบนี้นะครับว่า คุณสมบัติของนักบินโดรนนั้นสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนที่อายุเยอะ อายุมากแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ การใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าการใช้โดรนเกษตรมันไม่ใช่แค่ โยก จอยสติ๊กนะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังพ่นน้ำอย่างเดียวนะครับ มันมีในเรื่องของเทคนิคนะครับ การใช้ฟังก์ชันนะครับ การทำความเข้าใจในฟังก์ชันต่างๆ อย่างลึกซึ้งก่อนก่อนที่จะใช้งานนะครับสำหรับคนที่อายุเยอะเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทำไม่ได้นะครับ แต่ดูตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ ทักษะในเรื่องของ การควบคุมโดรนนะครับ รวมไปถึงการลุยงานหนักนะครับ แรงกดดันจากเจ้าของแปลงนานะครับ ที่คาดหวังผลลัพธ์ สูงนะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็เป็น ข้อเสียเปรียบนะครับของคนที่อายุเยอะนะครับ ที่รับแรงกดดันไม่ไหว อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับสำหรับท่านที่อายุเยอะแล้วยังบินโดรนได้ อันนี้ก็ต้อง ยกยกนิ้วให้นะครับ ต้องยอมรับว่าถ้าท่านสามารถทำได้นั้นผมดีใจนะครับ แต่สำหรับเป็นเคสนี้นะครับ ทางทีมอูดิตก็ เห็นอกเห็นใจนะครับ แล้วก็อยากจะให้ผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนขายนะครับ ถ้าท่านอ่านแล้วนะครับ รู้ว่าเป็น ลูกค้าของตัวเองนะครับ หันหลังกลับไปมองนิดนึงนะครับ ไปดูแล ท่านนิดนึงนะครับ ให้ท่านได้อยู่รอดได้ หรือหาทางออก หาทางแก้ไขให้ให้ให้ท่านได้อย่าเจ็บตัวเยอะนะครับ อันนี้ก็อยากจะขอ ความร่วมมือแล้วก็ขอขอความเห็นใจกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามี ข้อมูลสาระดีๆนะครับ ที่จะมาแบ่งปันกันก็ ติดตามกันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมอูดิตนะครับ ได้ทำคลิป ที่มันมีสาระนะครับ เพิ่มหรือว่าดีกว่านี้ขึ้นไปนะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็สวัสดีครับ